ไม่ได้บอกกูรอได้กูต้องรออยู่แล้ว ไม่ได้บอกกูรอได้อ๋อต้องรอเลย ไปไปต้องทำ
皆さん、準備していますか？じゃあ、行きましょう。
เพลงชอบวิงเซอร์
皆さんへようこそ。
อายอะ
อายแหละมั้ง You make me feel so shy Don't know what's on my mind ทำใจฉันละลายทุกวันที่ดูสดใสแต่พอเธอเท่านั้นทำให้คำว่ารักนั้นมีความหมาย ไหนขอฟังเสียงทุกคนยามเช้าหน่อยได้ไหมคะ
อา ไอสุดยอดไซกาไฟยาไซบาไฟบาไซบาไฟบาไซยา
มองไปบนท้องฟ้าก็มีสายรุ้งสดใส ไม่ว่าจะที่ไหน
ไป
ผู้คนคอยทักทายด้วยช่อดอกไม้ Since the day I met you
I fell for you.
I fell for you. I just wanna บอกให้เธอได้รู้ You make it true แค่เพียงจับมือฉันและ
You man, it's
don't let go
แก
แม้ว่านานเท่าไร
โม แกโม
โลกใบนี้จะสดใส
น้องแค
ถ้ามีเธอ
น้อง แค
You make me feel so shy Don't know what's on my mind ทำใจฉันละลายทุกวันที่ดูสดใสเป็นเพราะเธอเท่านั้นทำให้คำว่ารักนั้นมีความหมาย Let's go.
อาอาอา อายาอา อา อายาอา
I
เจนโซเซอามาเจนโดกัตเตน
It's time to make a move โปรดเข้ามาทำให้โลกใบนี้มีความหมาย
โอ้มาโอ้มาอยากให้เธอรู้ว่า
มีเธอในใจของฉันอยู่ดี like วิง
น้องแค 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 แกโม แก โมแก โม แก โม อาอา อาก็น้อง มามามาทำใจฉันละลายทุกวันที่ดูสดใสเป็น
เพราะเธอทั้งนั้นทำให้คำว่ารักมันมีความหมาย
อา อาอายาอาอา อาอายาอาอาอา อายาอา
เธอทำให้ฉันนั้นอาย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  ก็น้องว่าสมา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 
อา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 
ก็น้องว่าสมา
มามามา
จนใจฉันละลายทุกวันที่ดูสดใสเป็นเพราะเธอทั้งนั้นทำให้คำว่ารักมันมีความหมายทุกวันที่ดูสดใสเป็นเพราะเธอทั้งนั้นคำว่ารักของฉันมันมีความหมาย
ฮู้
เซโนะสวัสดีค่ะพวกเรา ViNX ค่ะ สวัสดีค่ะเข็ม ViNX สีชมพูค่ะ
เข็ม
สวัสดีค่ะพี่ ViNX สีแดงค่ะ
เบล
สวัสดีค่ะน้องชาย ViNX สีม่วงค่ะ
น้องทราย
สวัสดีค่ะแค ViNX สีส้มค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องตา ViNX สีเหลืองค่ะ
ตาตา
สวัสดีค่ะแบม ViNX สีขาวค่ะ
แบม
ไหนไหนไหนทุกคนตื่นกันหรือยังคะ โอ้ยเสียงดังอยู่นะ ยังไม่ตื่นแต่เสียงดังเดี๋ยวพี่ว่าได้กว่านี้
ไม่เป็นไรวันนี้เรามีเพลงมาปลุกทุกคน
อุ้ยเพลงอะไรอ่ะ งั้นเราไปสนุกกับเพลงต่อไปกันเลยเนาะ Altair ค่ะ
ได้ทุกคนได้ได้ ได้ป่ะได้ป่ะมาจ้าจ้า
หัวใจที่เก็บสิ่งที่ซ่อนไว้
อาอาอาน้องแบม
ใจความเจ็บที่ฝังไว้นานมันยากที่ไม่อาจลืม
หกคน
มันเป็นดังปาฏิหาริย์ที่มันรู้ฉันได้พบเธอย้อนเข้ามา ไว้แล้วเราจะ
จะ ไปด้วยกัน แคโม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 
ใต้แสงจันทร์ เรื่องราวบนฟ้านั้นทำให้ฝันเป็นจริง
ขอ มือหน่อยฉันจะจับมัน
ไว้ให้นานแสนนาน
ตื่นตา
คนอยู่ตรงจุดนี้มันคงสวยงาม
ความรู้สึกที่ใหญ่ฝากไว้ทุกวัน
ที่เคยไว้บนหน้าผากอนาคตหัวใจไปด้วยความสุข
อย่างนี้อาลุกิดาเซลุโย ปังปะปะระตะตาอิจิโตโตระเอ เต อามาเตโนกาเต
ความรู้สึกที่เก็บมันไว้ข้างใน ยังแผ่วเบา
อาเอโม
ประกายใบไม้บนนั้นที่ลอยผ่านหากแม้เป็นดาวดวงนั้น ตรงนี้ที่อยู่ด้วยกันจะไม่มีวันลบเลือนหายไป ตามฉันมา ต่อจากนี้ได้เวลาเดินไปด้วยกัน จากตก
น้องแก
จากไกลแค่ไกล ฟ้าจะขาดถึงอยู่ด้วยกันให้แสงจันทร์ส่องไว้ ใจฉันที่เธอ ขอมือหน่อยฉันจะจับมันไว้ให้นานเท่านานแม้บางครั้งแม้บางครั้งขอให้จะดีจะร้ายก็ยังแน่ใจ แม้ลมลงแม้เจ็บปวดแค่ไหนที่เราประคองไว้ในเองแต่เพียงแต่บัวที่เราข้างกันฉันขอเธออยู่แค่เดียว ไปความฝันที่เราเคยตามหาในใจ
อามาจิโนคาเตโตบิโตคิโอ
หน่อยฉันจะจับมันไว้ให้นานเท่านาน ตื่นตา ตื่นตาระวังอีกตอนจากนี้มันคงสวยงามนะความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ฝากไว้บนดาวที่เคยไว้บนนภาอนาคตที่ห่างไกลจะไปด้วยความสุขจากนี้
อาลุกิดาเซลุโย ตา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 อิสโตจาเปอาเปคาลากินาลาลาโตเกโยโตเกเปเปปา ฮู
ยังดูไม่ตื่นกันเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเราเตรียมนี้ให้ทุกคน ทุกคนไม่ตื่นกันกับเพลง ViNX หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ
โอเคโอเค
มีกระต่ายตัวน้อยที่ได้เดินที่จะคนไปด้วยความสุขตัวเติมความรักที่เขาให้ทุกคน
มาสิคะค่ะแม่โม
แบมะ
แม่โม
แบมะ
มาหากันเยอะๆนะ จะเป็นแมวช้าที่งดงามพาลงมาทั้งช่องหน้าตาเธอเลยจริงๆลูกอ้าว
รถส้ม
น้องแค่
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 แม่สีส้มค่ะ ไป
ยิ้มด้วยกันวิ่งเต้นด้วยกันวิ่ง
ข้างมาหมู่ดอกไม้ที่งดงามเมื่อตะวันฉายลงมา ก็จะพบสิ่งที่หวัง
อีกรอบยิ้มด้วยกันวิ่งเต้นด้วยกัน
บินไปสู่ความรักที่งดงามแสงประกายที่ทอดลงมา ก็จะพบกับคุณค่า
วิงซูชิมาชิโอ ถ้าถึงนั้นจะมองคำที่เธอคนรอยยิ้มของดี
ดูสดใสมีออร่า
ตา
ตาสีเหลืองค่ะตาตา
ตาตา ตาตา
แมวเด็กสีฟ้า
ที่งอแง
ชอบสีฟ้าที่ชอบ
ของอร่อย
และที่ชอบที่สุดคือกินแดงไฟสีฟ้าค่ะไฟไฟ
ไปไป ไปไป
ยิ้มด้วยกันเต้นด้วยกันข้างกลางหมู่ดอกไม้ที่งดงามเมื่อตะวันฉายลงมา ก็จะพบสิ่งที่หวัง ยิ้มด้วยกันเต้นด้วยกันบินไปสู่ความรักที่งดงามแสงประกายที่ทอดลงมา
ก็จะพบกับคุณค่าวิงซูชิมาชิโอ เป็นปากกาสี
ม่วงจะปลิวไปความสดใสว่าพายุสูงพัดเราบนที่เท้าใจเธอแสงสีม่วงค่ะน้องใส่
น้องใส่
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 ใจมองหาและยิ้มชื่นหิวใจให้ฉันได้มอบความสุขให้โลกเป็นสีชมพูเขียวสีชมพูค่ะเคโม
แคโม
เคโม
แคโม
เคเคนะ พลังงานเริ่มต้นขึ้นมาคือแค่ดูเธอไปหาเธอจากของยิ้มที่กวนหัวใจบิวสีแดงค่ะบิวบิว
เบลเบล
บิวบิว
เบลเบล
ตอนนี้มาออกกำลังกายกันดีกว่า ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่ห้าหกเจ็ดยิ้มด้วยกันเต้นด้วยกันข้างกลางหมู่ดอกไม้ที่งดงามเมื่อตะวันฉายลงมา ก็จะพบสิ่งที่หวัง ยิ้ม เต้นด้วยกันบินไปสู่ความรักที่งดงามแสงประกายที่ทอดลงมา ก็จะพบกับคุณค่ามิซูชิมาชิโอ ได้
ตา ตาลาเกนาตาลาออเจ
ตื่นไหมตื่นกันบ้างไหมตื่นไหมตอนนี้เนี่ยเรานี่แหละตื่นละ
ยังไม่ตื่นอาจจะต้อง cool down หรือเปล่าแบบยืด
เอ้ยยืดเส้นยืดสายหน่อยเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นวันเปิดตัวซิงเกิลใหม่ด้วยเออ
อะไรนะ
ชอบเธอแหละใช่ไหมเอ๊ะชอบไหมนะชอบไหมคะ
ชอบครับ
แต่ชอบใครไม่รู้ เอ๊ะเธอไหนนะ
อ่าอ่ะเพลงเมื่อกี้ที่จบไปนะคะ เพลงที่เรามาช่วยออกกำลังกายกันก็คือเพลงวิชนวันนั่นเองค่ะ ส่วนเพลงแรกเพลงเดบิวต์ของพวกเราก็คือเพลงไออา
ใช่ไหม
ต่อไปเพลงที่สนุกที่สุดของวันนี้ เพลงที่ชวนทุกคนมาเต้นด้วยกัน ก็คือเพลง
Altair โอ้ตอนฟัง Altair เต้น Altair แล้วแบบพลังมันมาเลย
ตื่นเลยแหละกาแฟไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ต้องตื่นละคืนนี้ คืนนี้ซะแล้วด้วย
ใช่ค่ะฝากบูธด้วยนะคะ มาเจอพวกเราได้เวลาเที่ยงครึ่งนะคะ
อ่าฝากโซเชียลสักเล็กน้อย
ได้ค่ะ ถ้าใครอยากติดตามความน่ารักของพวกเรา VINX นะคะ ก็สามารถพิมพ์คำว่า ViNX ตามด้วยคำว่าไทยแลนด์ได้ในโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยค่ะ
งั้นเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าไหม ชอบเธอแหละใช่ไหม ใช่ไหม เรามาทำท่า ViNX กันดีกว่า ไหนใครชอบ ViNX ทำท่า ViNX นะคะ ค่ะระหว่างนี้ก็ขอฝากแฮชแท็กนะคะ ใครที่มีรูปหรือวิดีโอหล่อแท้ดีนะคะ สามารถติดแฮชแท็ก ViNX นะคะสะกด V I N X ค่ะ พวกเราเราที่จะเข้าใจรูปของทุกคนอยู่นะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วก็
วิ้งซื่อ
อ่าวิงซื่อดังๆกันเลยนะ พร้อมนะคะทุกคนหนึ่งสองสาม
วิงเซอร์
หนึ่งสอง
วิ่งก็ดูชอบเราหลายคนอยู่นะ เออ เดี๋ยวเราค่อยไปไปดูรูปนะ เออ ทีหลังว่าแบบอุ๊ยมีใครแอบชอบไปบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ พวกเรา ViNX ขอบคุณค่ะ
เย้